สวัสดีครับผมเมซี่ทุย ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเมซี่ดา Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็ อยู่กันกับเกม FIFA Online 3นะฮะหน่วงๆนิดนึงหน่วงๆมาก นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดแพ็กกันนะฮะ ผมเพิ่งเติมมาเอง50 บาท นะฮะ โอ้ยค้าง นี่นะฮะ เติมแล้วก็มันแจกมาให้ เปิดแพ็คไปนึงนี่ต้องเปิดอันนี้นะ เสียงไม่ผมจะช็อตนะก็รำคาญก็รำคาญไปเหอะไม่ว่า ใครวะ ลีแมน ใครอ่ะ นี่ขอพอกบาพอพอกบาพอกบา เซ็งลามอส ไม่อยากได้อ่ะ เฮ้ย เหลือกี่วันวะ25 วันเดี๋ยวค่อยซื้อ โอ้ยทำอะไรดีปะเล่นสักแมตช์หนึ่งก็ได้ปะ เดี๋ยวกันขอปั่นให้เข้ากัน หน่วงมากไหมฮะ ผมก็หน่วงนะ เนี่ยถ่ายปุ๊บก็หน่วงปั๊บเลย อุ้ยชนว่ะชนว่ะ ชน โอ้ยเนาะ จะหลอกนายโคเท่าไหร่ โอ้ยเหนียวเอ้ย อ้ายเหนียวจังวะ เหนียวที่เรียกก๋วยเตี๋ยวเลย อ้อยแค่นี้ก็ยิงไม่เข้าจัง ป้าเดี๋ยวเสียเวลา เดี๋ยวคลิปมันยาว ต่อไปเราเจอกับ เฮ้ยแทนบอกข้ามเหรอ ขี้เกียจ <laughs> โอ้ย ซาลาตันนี่แหละ ที่ผมใช้ซาลาตันเพราะว่ามันแข็งแรงนะมัน โดนเข้าบอลแล้วไม่เป็นไรอ่ะ โดนแย่งบอลเดี๋ยวก็ไปแย่งกลับมาได้นะเป็นอย่างเงี้ยแหละผมชอบมากเลย ที่คุณหลุยส์โซเลสอีกอะ99ที่ผมก็เพิ่งสุ่มได้เมื่อวานบวก1นะ ก็เลยยัดเลเวลให้มันสัก91พอ ที่4อยากได้ที่3อ่ะ ที่3จะได้เข้าไปชิงยุโรปนะฮะ นี่ผมไม่ได้ยุโรปสักสมัยเลยนะ ยุโรปมันได้ยากอะ ถ้ายิ่งปรับเป็น professional นี่ยิ่งไม่ต้องกินเลย ต่อไปมีว่ะ ปะ ซันเดอร์แลนด์ผมไม่รู้ว่าน้ามอยคมอยู่หรือเปล่านะฮะ เดวิดมอยส์ ผมตอนนี้ผมใช้ semi-pro 2นะฮะ ทำไมถึงใช้มันง่ายไง มันง่ายกว่า professional แม่งชอบเล่นแบบ ยกบอลให้อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบ มันยกบอลให้แล้วแบบน่าเบื่อ อีที่2แล้วว่ะ ใช้ย่อยใช้ย่อย ผมอยากให้ดู15 ซับไปเร็วจังเลย15 ซับ เออว่ะไปลืม ผมลืมของไว้บ้านมึง นี่ผมมาร้านเกมนะ ร้านเกมแบบ ซื้อบัตร VIP แล้วเข้าไปห้องส่วนตัวเลย ร้านเกมแถวบ้านผมอย่างนั้นแหละ ปรับกราฟิกแบบต่ำ ตามสุดและปวดหัว โอ้ดูดิ อย่างน่วง ตกใจหมด
สวัสดีทุกท่านครับรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วความเครียดทำให้นักเตะกดดันและต้องเล่นอย่างมีสมาธิพลาดไม่ได้เลย
เช่นกันครับ ผมคิดว่าเราคงจะได้เห็นฮีโร่ในเกมแบบนี้
อีกจะคาบดูกัน ผมจะรู้ตั้งแต่ฝั่งมัน ไปเลย
เริ่มต้นคิกออฟแล้วนะครับ
เข้าอย่างนี้แหละ กระตุกอ่ะ
คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้ยกบอลไม่ถึง ยกบอลไม่ถึงอ่ะ
เอมานูเอล บาดู
นี่เดี๋ยวมาดูอยู่ทีมนั่นแหละ
เปลี่ยนการเล่นครับ เชส ฟาเบกาสได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้ ยิงได้เยี่ยม โอ้โหเป็นประตูที่น่าทึ่งจริงๆครับ
ตีเรียบร้อย
มุมนั้นแทบไม่มีครับแต่ว่าเขาส่งบอลซุกก้นตาข่ายครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
ผมคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะป้องกันจังหวะนี้ได้
ผ่านเข้ารอบแล้วผ่านเข้ารอบ
มุมแคบเหลือเกิน และเขาก็ไม่น่าจะยิงได้จากมุมนั้น แต่ก็เป็นประตูไปแล้วครับ
บอลหลุดไปแล้วนะครับพวกเขาเสียการครองบอล
โอ้ตัดบอล
ต้องระวังครับการเข้าปะทะเร็วแบบนี้นะครับ
ซัก
ผู้ตัดสินมีสิทธิ์ลงโทษได้เลยครับ เอาละครับนั่นเป็นการเตะฟรีคิกที่เร็วมากครับ
ซักอะไรวะ โอ้ตัวยกบอลนี่
คริสเตียนเขายิงเข้าไปครับ
นี่เลย นี่นะ สลาตันยกบอลได้แล้วก็บีบด้วย
ใช่แล้วครับบางครั้งคุณต้องวางเท้าเพื่อซัดเต็มแรงนะครับ เพราะว่านี่ผมคิดว่าเขายิงเล่นทางเพื่อเข้ามุมล่างนะครับ ดูเขาสิครับรับบอลแล้วเล่นได้เร็วจริงๆเขาหาที่ว่างได้แล้วยิงเป็นประตูที่สุดยอดเลยครับ
ไนโกกา
เป็น 2-0 ครับ
เอ้า
ลูกนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับดูเหมือนไม่ใช่ตัวของเขานะครับลูกออกครับ
ผมกดผิด ตอนแรกผมจะสไลด์ไง ไปหนึ่งเปลี่ยนตัว ผมเล่นทีมฟีฟ่าไม่ได้เป็นไรไม่รู้ นะฮะ เอามานี่ออกเอากาก้าเข้า แล้วก็ อันนี้มัน
บอลหลุดไปจากเขาแล้วนะครับ
ฟัก
แล้วก็ไม่ได้บอลกลับคืนมาด้วย
มันส่งบอล
เอมานูเอล บาดู เทคนิคการเข้าสกัดยอดเยี่ยมมากครับแล้วแย่งบอลคืนกลับมาอย่างขาวสะอาดคริสเตียโนโรนัลโด
อีซาดิโอมานี่
ได้ลุ้นแล้วนะครับ ของซัดแล้วครับโอกาสทองครับแต่ว่าเป็นการป้องกันที่สุดยอดครับคุณวิศักดิ์
โอ้
ใช่แล้วครับเหนียวหนึบจริงๆ
การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้ล้ำหน้า
แต่เสียบอลไปแล้วนะครับ
อะไรวะ
นั่นแหละครับ ไปเร็วเหลือเกินครับล้ำหน้า
ผมคิดว่าเขาโอเคนะครับคุณอดิศร
เดี๋ยวกาก้าเข้ากาก้าหน้ามันเหมือนหลุยส์ซัวเรสมาถ้าเกิดดูดีๆ
ถือเป็นการตัดสินที่ใช้ได้เลย
ลิเวอร์พูลต้องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
อุ้ยอุ้ยเตะไปไหน
และผู้รักษาประตูออกมาและเขาก็คว้าไว้ได้ครับ
ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะครับออกมาไกลถึงขนาดนั้นแต่ก็คุ้มค่าต่อการเสี่ยงครับ
กองหลังเร็วมากนะครับดูจังหวะผ่านแล้วก็ตัดเอาไว้
หน่วงเฉย
เอมานูเอล บาดู เอมานูเอล บาดู
เฮ้ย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 
เป็นโอกาสที่ดีมากครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ทั้งสองทีมพยายามที่จะเก็บบอลจังหวะนี้ให้ได้ครับ
ไปไปไป
เชส ฟาเบกาส เมสซี่ โอกาสทองจริงๆครับยิงได้ดีมาก
เรียบร้อยครับ
ได้ประตู
<laughs> เรียบร้อย
นี่เป็นประตูที่2ของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
ยังหลุดเข้าไปยิงได้ทั้งๆที่โดนประกบชิดขนาดนั้น
เรียบร้อย เนี่ยติดมือ
ลิเวอร์พูล top form มากในครึ่งแรก โดนแย่งบอลได้ไหมครับจังหวะนี้โดนหรือไม่โดนแต่ว่าเพื่อนมาช่วยแล้วครับ
อ๋อ โอ้ยช้าว่ะ
ผ่านบอลไม่แม่นเลยนะครับผ่านไม่ดีเลย ลิเวอร์พูลยังคงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับ นอกเหนือไปจากแชมป์ 18 สมัยแล้วพวกเขายังได้แชมป์ยุโรปอีกมากมายเลยนะครับ
ทีมหงแดงไม่ได้แชมป์มานานเกิน 20 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรโดยเฉพาะยุคของพรีเมียร์ลีก
โอ้ยนะปักป่า
ดีมากครับ ผู้รักษาประตูจัดการเอาไว้ได้ครับ
ยิงไม่ดีอะซะเลย
การตัดบอลนั้นทำได้ดีเหลือเกินสำหรับทีมของเขา เอาละครับผู้ตัดสินได้สัญญาณจากผู้ตัดสินที่ 4 ครับทดเวลา 3 นาทีครับเมสซี่ ตัดบอลได้ครับ อาเมโร โลลองกอสเซลนี่ 45 นาทีแรกจบลงแล้วครับพักครึ่งครับ
โอ้ ระบัด
หมดครึ่งแรกครับห่างกันเยอะเลยนะครับคุณเวศักดิ์
พักครึ่งเวลามาได้จังหวะพอดีกำลังโดนต้อนทั้งเกมและสกอร์ครึ่งหลังน่าจะโดนมากกว่านี้นะครับ
อ่านเกมขาดครับดักเอาไว้ เขาต้องการเพื่อนช่วยทำเกมครับรออยู่แล้วครับ พ็อกบา กองหลังนั้นจะต้องเล่นให้รัดกุมซัดแล้วเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
โอ้ย ยิงอะไรวะ
เข้ามาแล้วนะครับในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับคุณว่ายังไงครับ
ผมคิดว่าเขาก็วางเท้าดีแล้วนะครับ
ผมว่าแสงเยอะไปวะ
แต่จังหวะโดนบอลนั่นแหละครับที่ทำให้มันหลุดกรอบออกไป
โอ้โหเสียการครองบอลครับ
โอ้
เจอตัวประกบแล้ว
อ๋อ
เลี้ยงหลบไปได้ครับ เข้ามาแล้วนะครับผู้เล่นยิงไปแล้วครับยังอันตรายแม้ว่าจะป้องกันได้ครับ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับสภาพอากาศเป็นใจให้กับนักเตะมากครับ ฝนตกนิดหน่อยพื้นก็ไม่ลื่นมากกำลังดี
บาดู
คุณอดิศรครับสังเกตดูแฟนบอลเข้ามามากเหลือเกินแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการชมเกมนี้
โอ้ยได้บอลแล้วได้บอลแล้ว
แต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นการเพิ่มความสดของทีมเข้ามาครับ เขาอาจจะส่งบอลให้เพื่อนนะครับ
ไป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 
พ็อกบา กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา มาตัดบอลได้ทันเวลา
ว้า
เปลี่ยนการครองบอลแล้วนะครับพวกเขาโดนแย่งได้
ดักบอลตลอดเลย
มีหนึ่งหรือสองทางให้เลือกเล่นนะครับจังหวะนี้แนวรุกขึ้นมาช่วยกันได้ดีโอ้โหหลอกตัวประกบได้แล้วเยี่ยมมากครับการสไลด์จังหวะนี้จากกองหลัง
โอ้ ย
เขามีพื้นที่ครับและก็ยิงโอ้โหเขาพลาดครับ
โอ้ย ยิงอะไรวะ
ถือว่ายังดีไม่พอนะครับหลุดเดี่ยวมีโอกาสแล้วแต่เขาไม่นิ่ง
เขากำลังจะเปลี่ยนตัวแล้วครับ โอกาสที่จะเก็บบอลนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ปล่อยให้มันหลุดลอยไป
เอา เฮ้ยมันไอ้จานเอาดิ เดี๋ยวต่อยเลยดิ
ต้องทางกองหลังออกครับด้วยการเล่นด้านกว้าง มีมากันหลายคนครับมาช่วยทำเกม
ยิงกูไม่เข้าหรอก
คริสเตียโน โรนัลโด อิบราฮิโมวิชโอกาสที่ชัดเจนมากครับ
ยิงเว้ย
ดูนะครับเอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะปิดเกมและพวกเขาก็ทำได้อย่างสวยงามครับ
โรนัลโดปี 11ก็แพงใช้ได้อยู่นะ
แต่เขาก็ซัดเป็นลูกที่ 2 ของตัวเองครับดีใจสุดๆไปเลย
มุมนั้นผมว่ายิงยากมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยิงเข้าประตู
เอาจริงเป็น 10-0 นะ
4-0 ครับคุณผู้ชม มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆ เหลืออีกเพียงแค่6นาทีครับผ่านไป84นาที เอาละครับจังหวะนี้ยิงทำอะไรเขาไม่ได้ครับ พวกเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเล็กน้อยครับ
อ้าวล้ำหน้าเหรอ <laughs>
คริสเตียโน โรนัลโด
ขึ้นหน้าไปขึ้นหน้าไป
เมสซี่เข้าไปแล้วครับเรียบร้อยเป็นประตู
โอ้เข้าด้วย <laughs> ยิงไกลให้หน่อย
ผมไม่คิดว่าผู้รักษาประตูจะคาดหวังว่าจะยิงนะครับคุณเวียศักดิ์
ใช่นะครับคุณอดิศรผู้รักษาประตูจะต้องแปลกใจกับจังหวะนี้นะครับ เอาละครับเขาแทบหมดสิทธิ์ยิงประตูแต่เขาก็ทำได้เหลือเชื่อเหลือเกิน
สบายครับ 5-0
โอ้ ลีโอเนลเมสซี่
ดานิโล
ไปจบที่จบคลิปจบคลิป
นั่นแหละครับหมดเวลาแล้ว
กระตุกมากเลยเดี๋ยวรอบหน้าปรับกระสุนก็ได้
ไว้วินัยไร้แต้มวันนี้นะครับคุณเวศักดิ์
ใช่เลยครับผมคิดว่าพวกเขาต้องผิดหวังกับผู้เล่นที่มีส่วนทำให้ทีมแพ้
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe